คลิปนี้เราจะมารู้จัก Galio และเรื่องราวของเขากัน demacia อาณาจักรอันกล้าหาญและขาวสะอาด ดินแดนรักสงบซึ่งตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันตกของทวีป ไม่รู้ทำไมนะ แต่ดูเหมือนอาณาจักรแห่งนี้จะมีประวัติศาสตร์ที่ไม่ดีนักกับคำว่าเวทมนต์ ทั้งจุดเริ่มต้นที่ต้องตรากตรำลำบากจากสงคราม ซึ่งมีที่มาจากวัตถุเวทมนต์ ทั้งหลังจากนั้นที่ต้องหนีตายจากกลุ่มนักเวทชั่วร้าย เรียกได้ว่าเกลียดเวทมนต์จนเข้าสายเลือดกันเลยทีเดียว เช่นเดียวกัน สัญลักษณ์ และจุดเด่นอีกอย่างของอาณาจักรแห่งนี้ ก็คือวัสดุชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่า เพทริไซต์ สิ่งนี้สร้างขึ้นมาจากต้นไม้ที่มีขึ้นอยู่ในเฉพาะบริเวณนี้เท่านั้น โดยความพิเศษของมันก็คือ การทำให้เวทมนต์ไร้ผล ซึ่งก็ส่งผลให้อาณาจักร demacia แห่งนี้ครับ มีกำแพงที่แข็งแกร่งทนทาน แม้จะต้องเผชิญกับการโจมตีด้วยเวทมนต์ก็ตาม นั่นก็เพราะกำแพงของอาณาจักรที่ว่านี้ ก็ถูกสร้างขึ้นโดยมีเพทริไซต์เป็นส่วนประกอบนั่นเอง แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น อีกหลายสิ่งหลายอย่างในตัวเมืองเองก็ถูกสร้างขึ้นโดยมีเพทริไซต์เป็นส่วนประกอบเช่นกัน ทั้งพระราชวัง อาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหนึ่ง และอื่นๆอีกมากมาย แต่ถ้าจะถามว่า อะไรกันคือผลงานจากเพทริไซต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดละก็ ไม่ว่าใครใน demacia ก็คงพร้อมใจกันตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า รูปสลัก Galio รูปสลักชิ้นนี้คือรูปสลักขนาดมหึมา ซึ่งถูกสร้างขึ้นจากเพทริไซต์จำนวนมหาศาล โดยเกิดจากฝีมือของนักแกะสลักในตำนานยุคอดีตอย่างดูรัน แน่นอนครับ หากเรามองในเชิงศิลปะแล้วก็ รูปสลักขนาดยักษ์แบบนี้ย่อมต้องถือเป็นสุดยอดผลงานระดับโลกอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ต้นกำเนิดของมันนี้กลับไม่ได้มีไว้เพื่อการนั้นเลย อันที่จริงก็ต้องบอกว่าห่างไกลจากสาเหตุดังกล่าวแบบสุดๆเลยล่ะครับ นั่นก็เพราะว่าเดิมทีเนี่ยนะคำสั่งที่ตัวดูรันได้รับมอบหมายจากกษัตริย์แห่ง demacia ในขณะนั้น คือการคิดค้นเครื่องมือ อุปกรณ์ หรือยุทโธปกรณ์บางอย่าง โดยอาศัยเพทริไซต์เนี่ยแหละครับ เพื่อจะทำให้กองทัพของ demacia สามารถป้องกันตัวเองจากการโจมตีด้วยเวทมนต์ได้ อันเนื่องมาจากว่า แม้ว่าอาณาจักร demacia จะขึ้นชื่อในเรื่องการป้องกันที่เข้มแข็ง จากกำแพงที่สามารถต่อกรเวทมนต์ได้ แต่ยามที่กองทัพต้องเดินทางออกจากเมืองหลวง ออกจากอาณาเขตพื้นฐานไปนะครับ พวกเขาก็ไม่สามารถขนกำแพงเมืองตามไปได้อยู่แล้ว ทำให้ต้องพบเจอกับความยากลำบาก จากการโจมตีด้วยเวทมนต์อยู่เสมอเลย แต่ถึงอย่างนั้นครับ การที่ผลงานของดูรันกลับกลายมาเป็นรูปสลักขนาดยักษ์เนี่ย ถ้าว่ากันตามตรงแล้ว ก็ดูไม่น่าจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในสงครามได้เลย ถ้าหากเราเป็นตัวกษัตริย์ demacia เองแล้วก็ นี่อาจจะกลายเป็นโทษตายเลยก็ได้เนาะ ก็เล่นเอางบประมาณบ้านเมืองไปทำอะไรออกมาก็ไม่รู้ แต่ว่าเนาะใครจะไปรู้นะครับ ว่าการเสียกำลังพลเพื่อที่จะเข็นรูปสลักยักษ์นี้ไปในสนามรบทุกๆครั้งเนี่ย จะสามารถเกิดประโยชน์ได้จริงๆ เพราะว่าแค่ศัตรูได้เห็นเข้า พวกเขาก็เกิดความกลัวขึ้นมาแล้ว โดยความที่ว่าในสมัยนั้น เวทมนต์เองก็ไม่ใช่สิ่งที่หาได้ยากเท่ากับปัจจุบัน บางทีเนาะเขาอาจจะคิดว่าไอ้ยักษ์ตัวนั้นเนี่ยจะบินมาซัดตัวเองปลิวก็ได้ ซึ่งความเป็นจริงก็คือ มันก็ทำได้จริงๆนั่นแหละ และดูรันเองก็สร้างมันขึ้นมาโดยมีความตั้งใจแบบนั้นตั้งแต่แรก โดยคุณสมบัติที่แท้จริงของพาราไซต์นั่นก็คือการดูดซับเวทมนต์จนทำให้ดูเหมือนทำให้เวทมนต์ไร้ผลนั่นเองครับ ใช่แล้ว ตัวรูปสลักยักษ์ Galio นี้ถูกสร้างขึ้นมาให้มีชีวิต และมันจะขยับได้หากได้รับเวทมนต์มากพอนั่นเอง โดยในเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง กองทัพ demacia ต้องเดินทัพไปปะทะกับกลุ่มนักเวทขนาดใหญ่กลุ่มหนึ่ง สิ่งที่พวกเขาต้องเจอก็คือ ห่าฝนกระสุนเวทมนต์ที่ถาโถมเข้าใส่อย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้พวกเขาแทบทั้งหมดพ่ายแพ้ยับเยิน คนเพียงจำนวนน้อยนิดที่เหลืออยู่ ก็พากันหนีไปหลบหลังรูปสลักยักษ์อันนี้ โดยหวังว่าพวกเขาจะสามารถรอดจากสถานการณ์ที่ดูสิ้นหวังนี้ไปได้ แม้ว่าในใจจะหมดหวังไปแล้วก็ตาม แต่กลายเป็นว่า อยู่ดีๆรูปสลักนี้ก็มีชีวิตขึ้นมา จากนั้นก็ได้จัดการกับศัตรูทั้งหมดลง แล้วจึงกลับไปเป็นรูปสลักที่หยุดนิ่งตามเดิม ทำให้ศึกครั้งนั้น demacia เป็นฝ่ายชนะ แม้ว่าหลังจากนั้นเหล่าคนที่มีชีวิตรอดกลับมานี้ จะได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟัง แต่กลับไม่มีใครเชื่อพวกเขาเลยทำให้เรื่องที่ว่าเนี่ยครับกลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานต่อๆกันมาเท่านั้น โดยที่น้อยครั้งนัก ที่ Galio เขาจะได้ขยับตัวอีกครั้งทำได้เพียงแค่มองผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ถูกย้ายมาตั้งตระหง่านในบริเวณเมืองหลวง ไม่ได้ถูกนำไปในสงครามอีก ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ตัวของดูรันเองก็ไม่ได้บอกความลับเรื่องนี้ไว้ ไม่รู้ว่าเพราะเขาได้ตายลงก่อน หรือว่ากลัวว่าการเปิดเผยความจริง ว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับเวทมนต์หรือเปล่า พวกเราก็คงไม่อาจทราบได้ จึงทำให้ความลับที่ว่านี้ ก็ยังคงแทบจะไม่มีใครล่วงรู้มาจนถึงปัจจุบัน ทำไมถึงใช้คำว่าแทบล่ะครับ นั่นก็เพราะว่า ยังมีคนที่รู้ความลับที่ว่าอยู่นั่นเอง ปัญหาก็คือ ไอ้คนที่ได้รู้ความลับนี้เนี่ย ดันเกลียดชังอาณาจักร demacia นี่สิ เพราะว่าเขาก็คือไซรัส นักเวทที่ถูกจับกุมตัวไว้เป็นเวลานาน หนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบอันเลวร้ายจากค่านิยมที่เกลียดชังต่อเวทมนต์ ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ใช่เขาเพียงคนเดียวที่ต้องตกเป็นเหยื่อ แต่ยังมีผู้มีเวทมนต์อีกจำนวนไม่น้อยเหมือนกันครับ ที่แม้จะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ตาม ก็ได้ถูกจับกุม คุมขัง และลงโทษอยู่ที่นี่ นำไปสู่ความแค้น ที่ถูกเก็บซ่อนอยู่ใต้พรมอันขาวสะอาด และไอ้ความลับที่ว่านี้ครับ ก็ทำให้เขาสามารถหลุดจากการคุมขังไปได้ นำไปสู่ความพยายามในการกบฏ และการตายของกษัตริย์จาว่าที่3 รวมไปถึงสถานการณ์ที่ไร้ซึ่งความแน่นอน ความไม่สงบ อยากจะควบคุมใน demacia ณตอนนี้ ซึ่งเรื่องราวการกบฏที่ว่านี้ ก็ได้ถูกเล่าไปบางครั้งแล้ว ในคลิปเก่าๆเนาะ สามารถย้อนไปหาดูกันได้ ไม่ว่าจะเป็นในเนื้อเรื่อง demacia คลิปเดียวจบ หรือว่าเหตุการณ์การกบฏอะไรพวกนี้นั่นเองครับ พูดกันมาตั้งนานสองนานเนาะ แต่ผมขอบอกเลยเนาะว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ย ยังไม่ใช่เนื้อหาหลักที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังกัน เป็นแค่การเกริ่นเรื่องราวสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักเนื้อเรื่องส่วนนี้มาก่อนเท่านั้น และหลังจากนี้เองที่เราจะมาเข้าเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัว Galio ตัวสไลยักษ์นี่แหละครับ ถึงได้ต้องเกริ่นตั้งยาวเหยียดแบบนี้ เรื่องของเรื่องก็คือ ตัวบริษัท Riot ซึ่งก็เป็นผู้สร้างเกม League of Legends เกมที่มีตัวละครต่างๆมากมายในโลก Runeterra อยู่ บริษัทนี้ก็ยังมีเกมเกมอื่นอีกนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเกม Legends of Runeterra ซึ่งคือเกมการ์ดเกมหนึ่งที่อยู่ในโลกของ LOL เช่นกัน ประเด็นก็คือว่าไอ้เกมเกมนี้เนี่ยก็ได้มีการใส่เนื้อเรื่องลงไปด้วย แต่ไม่ได้ถูกบอกเล่าออกมาโดยตรง อาจจะมีการใส่ไว้ในบทพูดของแต่ละตัวละคร ไว้ในคำบรรยาย หรืออื่นๆ ที่สำคัญเราเองก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นจักรวาลหลักหรือเปล่า มีโลกคู่ขนาน มีเนื้อหาที่ไม่ได้มีการพูดว่า เอ้ย ไอเนี่ย เป็นของที่อยู่ในแคนนอนนะ อะไรทำนองนั้นเยอะแยะไปหมด เพราะงั้นแล้วก็ถือไว้ว่าเนื้อหาพวกนี้นะครับ ขอให้ฟังหูไว้หูแล้วกัน ถือว่าฟังเป็นความสนุกก็พอเนาะ เข้าเรื่องดีกว่า มันจะมีการ์ดอยู่กลุ่มหนึ่งของเกมเกมนี้ครับ ที่เอาจริงๆก็ถือว่าถูกปล่อยออกมานานแล้วล่ะครับ แต่ว่าที่เพิ่งมาทำคลิปตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่า ผมเพิ่งจะมา active หรือจะไม่ active ก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าผมเคยเขียนบทความเกี่ยวกับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ใน Facebook ไว้ แต่ว่าวันนี้ก็แค่เอามาทำเป็นคลิปส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง โดยไอ้การ์ดพวกนี้นะครับ การ์ดกลุ่มที่ว่านี้ จะเป็นการ์ดของเหล่ารูปสลักมีชีวิตจำนวนหนึ่ง ที่ไม่ใช่ Galio รวมไปถึงผู้คนที่มีความเกี่ยวข้อง และคลิปนี้เอง เราจะมาดูเรื่องราวในการ์ดเหล่านี้กัน ว่ามันซ่อนอะไรไว้บ้าง โดยถ้าเราจะเริ่มต้น ก็คงต้องพูดเลยเนาะ ว่าการ์ดหรือตัวละครที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเหล่านี้ ก็คือลูกหลานของดูรัน ช่างแกะสลักที่สร้าง Galio ขึ้นมานั่นเอง เริ่มจากชายที่มีชื่อว่า โดมินิก ดูรัน จากการ์ดดูรัน Architect ผู้นำตระกูลดูรันคนปัจจุบัน ภรรยาของเขาจากการ์ดดูรัน Sculptor ลูกสาวของทั้งคู่ จากการ์ดดูรัน Prodigy และสมาชิกตัวประกอบคนอื่นๆ ซึ่งเรื่องราวของพวกเขาก็คงจะประมาณว่า พวกเขาเหล่านี้เป็นลูกหลานของตระกูลดูรัน ที่แม้ว่าความลับเกี่ยวกับผลงานของเขาอย่าง Galio จะหายสาบสูญไปจนแทบไม่เหลือ แต่ดูเหมือนว่าลูกหลานเหล่านี้ก็ยังคงสามารถสืบทอดงานต่างๆของเขาไว้ได้ และก็ได้สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองขึ้นอีกเพิ่มเติม เพื่อรอว่าวันหนึ่งพวกเขาจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ตกทอดมานี้ ปกป้อง demacia จากศัตรูร้ายที่คิดจะก้ำกลาย ซึ่งไอ้วันนั้นก็ได้มาถึงจนได้ วันที่ดูเหมือนจะเป็นอย่างเช่นทุกวัน ก็ได้มีทหารจากหน่วยส่งข่าวของอาณาจักร ขี่คู่หูข้างกายเข้ามายังตระกูลดูรันด้วยความเร่งรีบ และเธอก็ได้นำข่าวบางอย่างที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากมาให้แก่พวกเขา และข่าวนั้นก็คือการลุกรานของศัตรู พร้อมๆกับการต้องการความช่วยเหลือ นี่เองครับ จึงกลายเป็นช่วงเวลาสำคัญ ช่วงเวลาที่ผู้พิทักษ์แห่ง demacia ที่หลบซ่อนมานานจะได้ปรากฏตัว เหล่าผู้สืบทอดของดูรัน จึงได้นำผลงานที่พวกเขาสะสมความสามารถ สะสมประสบการณ์และบ่มเพาะมาเป็นเวลานาน ในที่สุดก็สามารถก่อกำเนิดรูปสลักที่เป็นเหมือนกับที่บรรพบุรุษของพวกเขาเคยทำไว้ รูปสลักมีชีวิตเหมือนกันกับ Galio และที่สำคัญก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วย ในที่สุด Galio ก็จะได้มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวที่แข็งแกร่งและทนทาน ครอบครัวที่จะไม่บุบสลาย หรือพังทลายได้โดยง่ายอีกต่อไป โดยครอบครัวเหล่านั้นก็จะประกอบด้วยตัวของ Galio เอง Pesticide Hound Pesticide Broadwing Stony Suppressor Gorit the Unscarable และก็นกยักษ์ไม่ทราบชื่อนั่นเองครับ แล้วศัตรูที่บอกไปเป็นใครกันนะ ศัตรูที่ทั้งเข้มแข็งและอันตราย ถึงขนาดจะต้องใช้เหล่าผู้พิทักษ์ไซส์บิ๊กเบิ้มขนาดนี้เพื่อต่อกร ใช่แล้วครับ พวกเขาก็คือนอกซัสนั่นเอง โดยถ้าหากเราได้สังเกตแล้วก็ จะสามารถเห็นใน art ของการ์ดเหล่ารูปสลักบางใบเนาะ ว่ามีทหารของน็อกซัสอยู่ เราจึงน่าจะพอคาดการณ์ได้ว่า ศัตรูดังกล่าวก็คือจักรวรรดิน็อกซัสนี่เอง ซึ่งถ้าจะให้ผมเดานะ เรื่องดังกล่าวนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์การกบฏนักเวท ที่ทำให้ demacia อยู่ในความไม่สงบ ซึ่งนั่นเองครับก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ถึงความอ่อนแอ ยิ่งในตัวของการ์ตูนคาตาลิน่า ก็ได้ทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์การกบฏของนักเวทที่ว่านี้ ก็ได้เกิดขึ้นโดยมีน็อกซัสเป็นผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลังด้วย ความเชื่อมโยงดังกล่าวนะครับ ยิ่งมีความเป็นไปได้ที่สูงขึ้น อันที่จริงก็จะมีการ์ดจากทางฝั่งน็อกซัสจำนวนหนึ่งเช่นกัน ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวในเหตุการณ์เดียวกันนี้ แต่ถูกเล่าผ่านมุมมองของฝ่ายน็อกซัสแทน ซึ่งผมก็จะขอเอาไปเล่าไว้วันหลังเนาะ อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยครับ ยังมีการ์ดที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอีก ที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมาในภายหลัง นั่นก็คือ Baran the Benevolent โดยการ์ดนี้ก็จะเป็นรูปสลักมีชีวิตอีกหนึ่งตน ที่มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยให้กับเหล่าช่างฝีมือตระกูลดูรัน และตัวของเขาเองก็ได้อยู่กับตระกูลนี้เป็นเวลานานมากแล้ว ดังนั้นจึงอาจจะสื่อได้ว่า ตระกูลดูรันนี้รู้ความลับที่รูปสลักมีชีวิตอยู่แล้ว แต่ส่วนที่ว่าทำไมไม่เปิดเผยออกมา คงไม่อาจทราบได้อะเนาะ เพราะไม่ได้มีการบอกไว้ เดาๆเอาก็คงเพราะว่ากลัวว่าการที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นหรือเปล่า จนกระทั่งได้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น พวกเขาจึงได้ตัดสินใจใช้รูปสลักมีชีวิตเหล่านี้ เพื่อที่จะปกป้องอาณาจักร อ๋อจริงๆแล้วก็ยังมีการ์ดเพดิไซชาร์เจอร์ด้วยเนาะ แถมให้อีกหน่อยละกัน ซึ่งในส่วนนี้ครับ ก็จะเป็นการวิเคราะห์คุยกันเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ โดยจริงๆแล้วมันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสงสัยอยู่ครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าหลักการการทำงานของ Galio ที่จะทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาได้นั้น จะต้องได้รับเวทมนต์ซะก่อน ดังนั้นแล้วครับ การที่ลูกหลานของตระกูลดูรัน สามารถสร้างรูปสลักที่มีลักษณะแบบเดียวกันขึ้นมาได้นั้น อาจจะต้องเข้าใจในกลไกเหล่านี้ด้วย ซึ่งนั่นเองที่เป็นคำถาม พวกเขาใช้เวทมนต์จากไหนกันเนาะ ถึงสามารถทำให้รูปสลักเหล่านี้ตั้งหลายต่อหลายตัวเนี่ย สามารถทำงานและมีชีวิตขึ้นมาได้ ซึ่งมันก็จะมีสมมติฐานได้หลายอย่าง อย่างแรกก็คือ พวกเขาก็ใช้เวทมนต์นั่นแหละครับ แต่ประเด็นก็คือพวกเขาเอามาจากไหนกัน ในเมื่อไม่นานมานี้ ก็ได้มีการกบฏของเหล่านักเวทในอาณาจักร ครั้นจะไปขอความร่วมมือจากนักเวทที่ถูกกดขี่แบบนั้นเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่กรณีนี้เองก็เลยทำให้ผมนึกถึงอะไรบางอย่างที่ลงตัวได้เหมือนกันเนาะ คือถ้าเราดูจากหนังสือการ์ตูนหัวเรื่องลักอิชชูเนี่ย ก็จะว่าด้วยเรื่องของลักและไซรัส แล้วก็เหตุการณ์กบฏนี้นั่นแหละครับ เราจะพบได้ว่าในช่วงท้ายของเรื่อง ตัวของลักเนี่ยได้ตัดสินใจช่วยนักเวทกลุ่มหนึ่งออกไปจากเมือง ซึ่งนี่เองก็อาจจะนำไปสู่กลุ่มนักเวทอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับ demacia เหมือนกับกลุ่มของไซรัส และกลุ่มนักเวทกลุ่มนี้ก็อาจจะมาร่วมมือกับตระกูลดูรันก็ได้ จึงค่อยเกิดเป็นเหตุการณ์ในวอริเออร์อีกทีหรือเปล่า ก็กล่าวไปเรื่อยนะ หรือในออกอีกกรณีหนึ่งก็คือ ลูกหลานตระกูลดูรัน อาจจะค้นพบวิธีอื่นในการทำให้รูปสลักเหล่านี้ทำงานได้ อาจจะเป็นหลักการการใช้เวทมนต์ที่เก็บสะสมอยู่ในหินเพริไซต์หรืออาจจะเป็นวัตถุดิบที่มีพลังเวทมนต์อยู่ในตัวหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราจะไป dark สุดๆแล้วก็ ข้างในรูปสลักนี้ อาจจะจับเหล่านักเวทเชลยไว้ ให้เป็นเหมือนแบตเตอรี่นั่นเอง บางทีก็ dark เกินไปนะ จริงๆแล้วครับ ก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกสักอย่างละกัน อย่างการ์ดดูรัน Architect และการ์ดกอริด The Unscalable โดยตามเนื้อเรื่องแล้วครับ โดมินิกดูรัน มีสหายสนิทคนหนึ่งที่เป็นนักรบมีชื่อ ชายคนนั้นชื่อว่ากอริดนั่นเอง และการที่เขาคนนี้สร้างกอริด The Unscalable ขึ้นมา ก็เพื่อเป็นเกียรติแก่สหายผู้ล่วงลับคนนี้นี่นะครับ เพื่อจะให้เขายังอยู่ในความทรงจำของผู้คนต่อไป ในฐานะของวีรบุรุษ โดยที่จะไม่ถูกลืมผ่านรูปสลักนี้นั่นเองมิหนำซ้ำไอ้เรื่องราวที่ว่านี้ ก็ยังมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงของผู้ออกแบบการ์ดอย่างโดมินิกซิเรโอที่ได้เสียเพื่อนสนิทของเขาไปจริงๆอีกด้วย ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่าเนาะเนื้อหาที่นำมาพูดเนี่ยก็ค่อนข้างจะอาจจะไม่ได้เป็นน่าสนใจขนาดนั้นสำหรับทุกคน แต่สำหรับผมเนี่ยไอการเอาเนื้อเรื่องที่อยู่ในการ์ดที่ถูกซ่อนออกมาพูดถึงเนี่ยน่าสนใจกันอย่างมาก เพราะมันก็มีทั้งบทพูดมีทั้งเรื่องราวที่ซ่อนไว้ต่างๆแต่อย่างที่บอกไปครับ เราเองก็ไม่รู้ว่ามันถือว่านับเป็นเนื้อเรื่องหลักจริง ๆ หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด sub ช่วยกัน Comment ด้วยก็เป็นเรื่องที่ดี เราจะได้มีเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องเดียวกันอย่างเนื้อเรื่องของ LL มารวมกลุ่มแล้วก็ได้เจอว่าเอ้ยมีช่องแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีข้อติชม อยากพูดคุยข้อเสนอแนะต่างๆ ก็สามารถพิมพ์มาไว้ใน Comment ได้เช่นกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ